เฉยๆว่าไม่ได้ตึง เฮ้ย
มอง
ขโมย
ไม่ได้
เฮ้ยเปิดมาก็เอาเลย
แล้ว
เออ
เฮ้ยมันตีกันเองตายเลยเนี่ย
มึงเปิดรถตีเลย
ไอ้เหี้ยอาหารหมดดีกว่า
ว้าว what the fuck
Bro, what the fuck?
มา อืม อืม
โอ้ย
อืม อืม
เฉยๆว่าไม่ได้ตึง
จุก
ไอ้
ขอตึงๆนะขอตึงๆ
ยตีโดนสกิดอีกทีมึงล้มเลยอ่ะ
เออ
ตัวแตก
เป็นไงไอ้เหี้ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
อืมอืม
ตายทำจะตายแล้ว
สู้อยู่ แม่ง ไอ้เหี้ย
โอ้ไต่แล้วทำทางไกลเลยไต่แล้ว
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
จุกรีจุกรี
ย
ได้เดี๋ยวเอาเลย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 ว้าย
นะ โอ้ โย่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 
อย่าวิกลินอย่าวิกลิน
โอ้ตลก
วิกลิน
เกิดแล้วเกิดแล้ว
อย่าวิกลินอย่า
เอ้ย แต่ตาขาว
รักษาด่ามาเร็วที่สุดแล้ว
ต้องเข้าหมู่บ้านแล้วล่ะ
อืม
ไอ้การเดินมามองวันนี้เหรอวะสลับกัน
พวกมึงอยู่บ้านนี้
โอเคมันจะเกิดแล้วเว้ย ก็เข้ามาดูว่าไอ้พวกโง่ไอ้
โอ้ยโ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 ย
โง่ ไปทำยามมิชลินทำยามมิชลิน
ยาวิกลิน สองตัว
แม่มึง
ไม่ได้ถึง
ไอตัวยี่นี่เป็น skill ล็อกเป้าพวกมึงช่วยสู้หน่อย
สองตัว
ไอสัตว์เอ้ยกบใช้อะไรได้วะ
กบโดด double jump ได้
ที่หายแล้วทำเราไม่รู้วิธีฆ่ามันนะเว้ยตัวเหี้ยเนี่ย
ตี ตัวนี้มันมีท่าอันตรายอยู่ท่าเดียวเว้ยมองพื้นไว้เวลามันจะนี้มันจะพุ่งขึ้นไปอะ
ดี
สัตว์เอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแต่ว่ามันหลบไม่ทันน่ะ
เฉยๆว่าไม่ได้ตึง